ก็พามาดูกล่องตัวนี้นะครับ เอ่อเป็นกล่องที่ดีมากๆเลยนะครับ มีระบบตัดไฟทุกอย่างเลยนะครับ นี่ครับสังเกตนะครับ นี่เสียบรถอยู่นะครับ แล้วก็นี่ก็เสียบสวิตช์อยู่ นี่ครับ ตัดไฟเลยนะครับ ก็คือ อันนี้ก็คือเสียบทิ้งไว้ลืมลืมถอดนะครับ ก็จะทำการตัดไฟอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปกติจะมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะครับ นี่ตัดไฟแบบนี้ดีมากเลยนะครับ มันจะทำให้ แบตเราสุขภาพดีนะครับ นะครับ เสียบใหม่เดี๋ยวลองเสียบใหม่ดูว่า นี่ครับ เต็มร้อยเลยนะครับ มีระบบตัดไฟเรียบร้อยเลยนะครับ โอ้แนะนำเลยนะครับ แบตตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ จักรยานไฟฟ้าเรา อยู่กับเราไปนานๆนะครับ แนะนำ ที่ชาร์จแบตตัวนี้เลยนะครับ ดีมากๆ ดีที่สุดเลยนะครับ ที่ผมเจอมา ชอบมากครับ แม้ว่าเราจะลืมมันก็จะไม่ชาร์จให้ ตัวแบตเราร้อนเกินนะครับ นี่ครับ รักษาแบตเราได้ดีมากแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ น้ำหนักก็น้ำหนักเยอะมากนะครับ แล้วก็วัสดุ อย่างดีนะครับ แต่ผมจะถอดมาให้ดูนะ นี่ครับ ตัวปลั๊กนี่ก็จะหนานะครับ ส่วนตัวปลั๊กไฟเนี่ย นี่หนามากนะครับ สังเกตเลยนะครับว่าหนามากตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ สำหรับใครหาที่ชาร์จแบตที่ดีๆ แล้วก็ กลัวว่าตัวเองจะลืมนะครับว่า จะเสียบรถตั้งไว้แล้วก็เดี๋ยวแบตจะบวมนะครับ ตัวนี้ครับช่วยเราได้ครับ พอมันเต็มร้อยนะครับ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งมันจะตัดไฟทั้งหมดเลยครับ ทั้งระบบเลย ตัวอื่นจะไม่ตัดไฟนะครับ จะมีไฟเลี้ยงไปเรื่อยๆทำให้ แบตเราร้อนแล้วก็แบตเราบวมได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ